วันนี้ไปดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่นอกบ้านกันบ้างนะคะ นั่นก็คือบริเวณขั้วโลกเหนือนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นน้ำแข็งนะคะปกคลุมอยู่ แล้วก็ตอนนี้ภาวะโลกร้อนเนี่ยก็ส่งผลทำให้น้ำแข็งมีโอกาสจะละลายได้ลงทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็มีหน่วยสำรวจน้ำแข็งในกรีนแลนด์ค่ะ ก็เร่งรัดสำรวจเลยทีเดียวเพราะเกรงว่าถ้าน้ำแข็งละลายลงไปเนี่ยจะส่งผลนะคะเป็นอันตรายต่อการสัญจรทางทะเลติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ภารกิจหลักของหน่วยสำรวจน้ำแข็งในกรีนแลนด์ก็คือการสังเกตความเคลื่อนไหวของแผ่นน้ำแข็งต่างๆในเขตน่านน้ำของกรีนแลนด์ เพื่อให้มั่นใจว่าเรือทุกลำที่สัญจรในเส้นทางนี้จะปลอดภัยจากแผ่นน้ำแข็งในบริเวณเหล่านี้ เนื่องจากการเดินทางในเขตชายฝั่งของกรีนแลนด์เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวังและความชำนาญเป็นพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เรือชนกับก้อนน้ำแข็งหลากหลายขนาดที่ลอยมากับน้ำ ล่าสุดพบแผ่นน้ำแข็งขนาดยักษ์ซึ่งมีพื้นที่ราว 260 ตารางกิโลเมตรแตกตัวออกมาจากธารน้ำแข็งปีเตอร์มานซึ่งเป็นหนึ่งในสองแห่งที่ยังเหลืออยู่ในกรีนแลนด์ โดยมีขนาด 4 เท่าของเกาะแมนฮัตตันซึ่งแน่นอนว่าหน่วยสำรวจน้ำแข็งจะต้องสังเกตความเคลื่อนไหวของแผ่นน้ำแข็งขนาดยักษ์นี้เป็นพิเศษ หน่วยสำรวจน้ำแข็งนี้ก่อตั้งเมื่อประมาณ 50 ปีมาแล้วหลังเกิดเหตุเรือของเดนมาร์กจมนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของแหลมกรีนแลนด์ ทำให้ผู้โดยสารบนเรือ 95 คนเสียชีวิตทั้งหมด ภารกิจหลักของหน่วยสำรวจนี้จะต้องดูแลครอบคลุมพื้นที่ตามแนวชายฝั่งของกรีนแลนด์เป็นระยะทางยาวถึง 400 กิโลเมตร โดยการสังเกตลักษณะตำแหน่งรวมทั้งทิศทางของแผ่นน้ำแข็งที่จะลอยและรายงานความคืบหน้าถึงเส้นทางที่แผ่นน้ำแข็งเคลื่อนที่ไปเพื่อเปิดช่องทางให้เรือสามารถผ่านเข้าไปในน่านน้ำของกรีนแลนด์ได้ เรือทุกลำที่จะแล่นเข้าไปในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรีนแลนด์จำเป็นจะต้องรายงานพิกัดความเร็วและทิศทางให้หน่วยลาดตระเวนน้ำแข็งทราบ